วันที่ฉันเอาจดหมายของซือเจียไปส่งให้นาย ฉันกำลังจะอธิบายกับนาย แต่อยู่ๆก็มีคนเข้ามาในห้องก่อน ตอนนั้นฉันแค่ไม่มีเวลาอธิบาย ขอโทษที่ทำให้นายเข้าใจผิด แต่ในฐานะเพื่อนของซือเจีย ฉันไม่อยากเห็นเธอเจ็บปวด ดังนั้นฉันอยากรบกวนให้นายไปหาเธอและอธิบายให้เธอฟังว่าทำไมนายถึงผิดนัด
ถ้าฉันไปอธิบาย แล้วจะมีประโยชน์ยังไงล่ะ
ก็ช่างเถอะ ซือเจีย ถ้าเธอต้องการคนรับฟังฉันอยู่ตรงนี้เสมอนะ ขอโทษนะเว่ยเซียที่ทำให้เธอเป็นห่วง ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นและฉันก็เป็นหวัดหนักมากเลยไม่ได้ไปโรงเรียน และไม่ตอบข้อความเธอ นอกจากนี้ฉันไม่เคยไปบ้านของเขาเลย ในวันนั้นฉันแค่บังเอิญเดินผ่านไปเจอเขา ก็เลยถ่ายรูปเขาที่สระว่ายน้ำแล้วก็โพสต์ลงเวยป๋อ ฉันทำเรื่องไร้สาระออกไปเพราะต้องการให้ทุกคนเห็นว่าฉันกับบานเซิงกำลังสนิทสนมกัน แต่ที่ตลกคือเขาไม่สนใจว่าฉันจะทำอะไรเลย ซือเจีย ไม่มีใครสำคัญไปกว่าตัวเธอเองหรอกนะ เธอไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเขา บานเซิ่งปล่อยฉันไปและปฏิเสธฉันด้วยวิธีที่อ้อมๆนะ แต่เขาส่งข้อความหาฉันเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ขอโทษฉัน และบอกฉันว่าอย่าโฟกัสไปที่เขาอีกเลย แต่เว่ยเซี่ย ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันชอบเขา ฉันต้องเอาเขามา ดีแล้วล่ะ เธอจะมาเรียนเมื่อไหร่ พรุ่งนี้
ห้อง3
ซือเจีย ถ้าเธอไม่สบาย ทำไมไม่บอกพวกเราเลยล่ะ พวกเราเป็นห่วงเธอแทบแย่เลยล่ะ ช่วงเวลาที่เธอหยุดเรียนมีข่าวลือมากมายเกิดขึ้นที่โรงเรียนนะ จริงเหรอ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย ยังไงก็เถอะขอบคุณทุกคนที่ห่วงใยฉัน ฉันจะเลี้ยงอาหารค่ำพวกเธอทุกคนในช่วงสุดสัปดาห์ หรือจะเป็นวันจะเป็นที่อื่นก็ได้นะ
เมื่อไม่กี่วันก่อนพวกเธอยังจับกลุ่มนินทาหลิวซือเจียอยู่เลยพอวันนี้สุมหัวประจบซือเจียซะงั้นนะ ให้ตายเถอะเพื่อนร่วมโต๊ะเมื่อคืนเธอทำอะไร
ซุป
อ๋อหอมจังขอฉันชิมหน่อยสิ
อย่าได้คิดเชียวนะ ซุปนี่ฉันเอามาให้ซือเจีย เธอยังไม่หายดีเลย
โอ้ซือเจียกินยากจะตายไปนะให้ฉันชิมสักคำเถอะน่า
มันอร่อยมาก ฉันดื่มหมดแล้ว เออเซี่ยเซี่ยเธอทำอร่อยขนาดนี้ ขนาดที่แม่ฉันยังอายเลยเนี่ย ซุปนี้กินได้เฉพาะตอนป่วยเหรอ เมื่อไหร่ก็ได้ที่เธออยากดื่ม ฉันดีใจที่มีเธอเป็นเพื่อน ไปกันเถอะ ได้เวลาทำแบบฝึกหัดช่วงพักแล้ว เธอไปก่อนเถอะ ฉันจะต้องรีบใช้เวลาเนี้ยแจกเอกสารภาษาจีนให้เสร็จ ต้องเริ่มแจกจาก 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 เฮ้ย เธอคิดว่านักเรียนระดับ F ที่เพิ่งย้ายมาเป็นยังไงบ้างนะ เธอถึงขั้นทำซุปเพื่อประจบหลิวซือเจียด้วยนะ เฮ้ย เธอยังเก่งมากในการแอบว่าตัวเองไร้เดียงสาต่อหน้าผู้ชาย คิดว่าตัวเองเป็นเทพธิดาหรือไง เฮ้ยดูสินี่มันสมัยไหนแล้วยุคเนี้ย ใครยังใช้กระติกน้ำร้อนอยู่ ฉันไม่ชอบเธอเหมือนกัน เห็นกระเป๋าที่ซือเจียให้เธอไหมล่ะ เธอคิดว่าซือเจียซื้อให้เธอเพราะสงสารที่เธอใช้กระเป๋าเห่ยเธอ ไปกันเถอะ ถึงเวลาทำแบบฝึกหัดช่วงพักแล้ว ตราบใดที่ซือเจียกลับมาเรียนได้ ฉันไม่สนหรอกว่าใครจะพูดยังไง ฉันต้องรีบทำตามสัญญาที่ให้กับบาเซิงไว้ วิลล่า ท่าเรือ
เคเฉียวเจียว
อย่าเข้าถนนผิดเส้นล่ะ นายต้องการให้ฉันทำอะไร